หนุ่มปากกยอนี่ชอบซาดิสนะยิงหัวเนี่ย
นู่นได้เดี๋ยวนู่นนู่น
นู่นไปเอานู่น
ได้ปลากระทิงพี่แน่
ตัวเดียวคุยทั้งวันอ่ะ พ่อหาลูกพ่อ เอาปลามาโชว์ลึกสักทีดิโอ้โหดูเส้นทางหนูต้องเดินลอดใต้ไม้อ่ะพอเด้ โอ้ดูใช้ตีนเก็บดอกเกิดจากทพทำไมก็ไม่เคยเห็นขนาดนี้เลยครั้งนี้ครั้งแรกเลย
ใส่ใจได้แต่มอง ใจมองเลยท้องฟ้า ใจใจได้เลยนะที่พาไป
สาวลาวมาร้องเพลงในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้กลับบ้านหรอกอะไรอ่ะ
โอ้ เก็บ
โอ้ย
อุ้ยพอดีเลยเก็บผักไปนึ่งกับก็กับคน
กับข้าวเยอะนี่ที่จริงอะอยู่บ้านน้องมดไม่ต้องไปไหนเลยนะ
เนาะ
ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเนี่ยคือเก็บผักเก็บหญ้าเก็บอะไรกินได้หมดตามข้างทาง
แม่น
ผลไม้มีหมด
แล้วก็ บ่มีอะไรกินก็ไปเก็บปลาสงวนแล้วก็กิน
ไอ้ความคิดดีมากเลย
บ่ยอม
พี่รู้ว่าแกอยากจะอยู่ที่ปากกยอไงก็คืออูบอกอูไม่มีตังค์จ้ะอูได้เอาตัวเองเป็นตัวประกันจ้ะ ตังค์ไม่ใช้ขอเอาตัวทดแทน
ตัวทอดแท้เขาก็บ่เอา
เขาก็ขี้ย่าอะไร นะครับโอ้
เฮ้ย แค่เขาไม่ว่าสบายดีเขาก็ไม่รู้ค่ะ
เป็นสะใภ้บ้านนี้ไง
ใครจะช่วยใครจะตรงไหนก็พ่อใครจะพ่อ
พ่อเอาสาวลาวไปทำเขาไม่เคยทำงานเพราะ อยู่บ้านแล้วเขาเก็บแต่หน่อไม้แล้วเขารวยเพราะเขาเก็บหน่อไม้เนี่ยให้เขาหาปลาเพราะ ทุกวันนี้เขาไม่ยอมเป็นเดี๋ยวไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลย เขาไม่อยากรับราชการอ่ะ
ลงไปเลย
ถ้ารับราชการนี่เขาเป็นร้อยตำรวจเอกหญิงอูคำนั้นเรื่องจริงเลยใครอยากรู้เบื้องหลังเบื้องลึกอูนี่คือมาคุยกับผมได้นะ ค่าดองแพงนิดนึงนะครับผ่านในหน้าอันแน่ทัวร์ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ไ
มือไม้อ่อนจังเลยเนี่ย
อ้แน่เรียกค่าดองจนแบบคิดว่า
มือไม้สั่นไงกูไม่
ไม่ค่าดองคนหรือค่าดองสัตว์
ได้ผัวแน่อูบอกงี้
เงิน1 ล้านควาย5 โต งัว3 โตหมา2 โตอีกได้มีหมา
ไปเรียกพี่เรียกค่าดองใครวะวันนั้น ยูทูบเบอร์ดัง อ้าวได้ยินแล้วยูทูบเบอร์ดังที่พี่แน่เรียกอะไรบ้างวันนั้นเขาติดต่อบอกว่าจะขอน้องอูอ่ะพี่เรียกอะไรบ้าง
เงินสินสอด1 ล้าน ควาย6 ตัววัว4 ตัวหมูเขาได้ก็มีหมา
ไก่ด้วย
ไก่ มีเหล้าไห่มีอันเดอร์สมปีนะ
มันบอกว่ามึงเก็บไปเองเหอะ
มันบอกว่ากูไปตั้งแต่งัวแป้ง
เอ้าปลาแล้วไอ้อูไว้เร็วไปเอาปลาถือปลดปลาไปเนี่ยต้องให้น้องมดสอนเนี่ย เอาไปเรียนรู้วิถีชีวิตสาวปากกยอ
อย่ามอง อย่ามอง
นี่มองเอ้า
นี่ไง
นี่ไงเอาปลดตัวพ่อเขาปลดตัวเขาไม่เคยเห็นปลาเพราะบ้านเขาไม่มี
โอ้อันนี้ปลาหรือว่าปลาซิวอะปลาขาว
บอ
เย่ชัวมันเลย
บอกว่าหักคอไก่นะ ไออูระวังนะ
นี่ไง
หนุ่มปากกยอนี่ชอบซาดิสนะยิงหัวเนี่ย
นู่นได้เดี๋ยวตู้นู่น
นู่นไปเอานู่น
เอามาเอาหกมา เออมาได้สิแม่ อู้อุดมสมบูรณ์ขนาดเนาะ
บอกแล้วไม่ต้องมาอยู่ไหนเนี่ยหาผัวที่นี่คนก็ไม่ต้องกลับลาวแล้วเชื่อพี่
ว้าว
โอ้พ่อก็ได้เนี่ยเห็นปะ
อู้พี่แน่นี่
ลองตัวก็ค่อยๆหยิบดิ
อันนั้นเยียใจอันนั้น
เหยียบมองอยู่นะ
ขนาดพ่อยังไม่ได้วางนะเนี่ย
แขวล่างอ่ะนี่พ่อโยนเลย เอาได้ไหมมา พ่อโยนให้สาวเลย
นี่
นี่ โอ้นี่ แค่ดึงส่วนน้ำแบบเอาแค่พอกินนะครับนี่คือเป็นปลาที่ ตามลำห้วยมีเยอะแล้วก็ขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เขาให้หากินตามปกติเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่มีปัญหาครับเพราะปลาที่นี่คืออุดมสมบูรณ์จริงครับมันเป็นพื้นที่ป่าแล้วก็เส้นทางการเดินทางมาคนนอกเข้ามาถึงยากนอกเหนือจากชาวบ้านที่เข้ามาหากินนะครับนี่
นี่ โอ้ไอแน่พอแล้วกินแรงเขานะ
เนี่ยพี่อยู่เป็นโกแกจมน้ำไงน้ำลึกมากท่วมหัว <laughs> น้ำท่วมหัวเข่า ติด
ติด
นะก็อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็คือเป็นเมนูแหละนอกเหนือจากปลากระทิงที่ไปหา
ตรงนู้นสวยมาก
อูไป
โอ้มา
เดี๋ยวพี่จะหาเดี๋ยวผมจะไปเก็บปลาช่วยเขาแล้วนะครับให้อูไปนู่นน่ะเก็บผักกูดนะไปบนดอยนู่นน่ะนู่นอู
เดี๋ยวพี่ไปเก็บผักกูด
ยอดดอยนู่นไปเดี๋ยวพี่ช่วยทำหน้าที่เก็บปลาให้มา เดี๋ยวผมจะไปเก็บปลาให้น้องอูกันนะครับทุกคน
เยอะไหมพ่อ อู้ ได้ปลากระทิงพี่แน่
ว่า
นี่
ไอ้มด
ไหนนี่ไง
มดจับนี่
พ่อแล้วกันพี่มดไปจับนู่น
ไอ้มดจับนี่
ป๊า
จับหัวนี่
ดครู เยอะมาก
ถุงมือไง เพราะมีถุงมืออยู่
ป๊าด ครู
โอ้ได้หลายเนาะ
ได้หลาย
จับโฉยสาวลาวคุณรู้ว่าที่นี่เป็นไงอ่ะ ไอปลานี่กินขี้ได้เนี่ยมด
โอ้
โอ้
ใส่อูบังดูมันปลาคิงว่ะ
โอ้ยพ่อรู้ป่ะ นี่น่ะกินขี้ไม่ได้เหรอ
ป้าไปปิ้งกินหอมๆสิปิ้งทาเกลือนะพ่อเนาะ
ตัวนี้กินได้นี่อ๋อตายแล้วเกือบได้เมาแล้ว
ตำส้มตำเนาะแล้วก็ปิ้งปลาโอ้เบามาเลยหิวข้าวละ
จัดไป แล้วปลากระทิงไปไหนล่ะ
ในปลากระทิงอยู่ ข้างบน
แก่นี่กับตาบอดีเนาะ
เออ เท่าละ
หลุดไปแล้ว
ปลากระทิงขาวพอหรือเปล่าล่ะ
นี่ไงนี่ไงอยู่ข้าง
โอ้ พ่อโทษทีพ่อ
ตัวนี้มันเท่าใจได้หมดเท่า
แน่พ่อ มา
ใจนี่มันนก
จะมาว่าที่นะเสี่ยวผมไม่ยอมนะ
เออ
ทำไปเล่นไป
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่แน่นี่ไง
ตัวเท่าแต่ใจไม่เท่านะโอ้
อู้ ปลากระทิง
เดี๋ยว
ปลาที่พี่อันแน่ตามหา
นี่เดี๋ยวเอาออกมาครับพ่อ
เนี่ยระดับเซียนแล้วเขาไม่ใช้ถุงมือแล้ว
พ่อเขาเซียนไง
โอ้โห
โอ้โห ปลากระทิงตัวแรกครับมันหมานบอกแล้วมากับอันแน่ทัวไม่เคยมาอดตาย
ไม่แล้วมีแต่อดแดกโอ้ยบอกคอ
ให้คนอื่นทำให้หมดแหละ ไอ้มดจะไปขี้เมื่อเช้าขี้ไม่เสร็จเลยเนี่ยอันนี้ตัวพ่อ
นี่นี่
ไอ้ตัว
โอ้เสียใจเดี๋ยวเอาแล้วเดี๋ยวแล้ว
ไอ้มดปวดขี้พ่อแป๊บนึง
ใจนะ
พ่องงเลยอีอะไรวะ
ไป ไอ้มดปวดขี้
เนี่ย
นี่ครับ
ถุงอยู่ตรงนู้นพ่อ
ใส่ถุงมา
ใส่ถุงมา
โอ้
โอ้
เดี๋ยวมดจะไปเก็บเห็ดเพิ่มเติมครับ เขาบอกว่าคนนั่งขี้แป๊บเดียวเราเจอเห็ด
เออ
ถ้าไม่ได้มาแทนมันไม่นั่งขี้จริงๆอ้าว
พี่แน่อะเขารู้หมด
นี่ หมดแล้ว
มา อะไรโอ้นี่ก็ได้เนี่ยโอ้
เออเยอะมาก
ได้ปะนี่
ได้ตัวเดียวพ่อ
พ่อต้องเก็บมองอะเนาะ ไอ้มอด <laughs> ไปไหน
เก็บเห็ดเอาเห็ดมาฝากอูด้วยนะบอกดิ
นี่
เดี๋ยวจะไปปักปลาสองตัวสองตัวตัวเดียวมั้ง
นี่ไงนี่ไงตัวหนึ่ง สองตัว ปาด อันนี้คล้ายๆ
ชาตัวไหมเนี่ย
ตัวเดียวพ่อตัวเดียวหมดละ
อุ้ยปิ้งกินพี่แน่
แซมนะกินกับส้มตำเก็บหอยตำ
แม่แล้วเก็บหอยตำใส่อีกเนาะ
ตำส้มตำใส่หอยปิ้งปลาโอ้แซ่บ
ป้าเอ็มบ้านเอ็มหมดนี่บ่ต้องซื้ออย่าง
ไป
หอยเซอรี่พ่ออยู่ที่กลาง
ของตัวนี้
เออนะ
นา
ผมไม่กิน
เก็บผักกูดไปแก้มโอ้ไปผัดอีกโอ้
เออ เออสุดยอด
หมูป่าก็เดี๋ยววิ่งออกมาในเนี่ยตวง
เออเดี๋ยวก็วิ่งไปเอาหมูป่าอีก
พ่อเคยเห็นจำ
หมูป่าเนี่ยมีนะ
มีไงพ่อมี <laughs> พ่อไม่มีไง
<laughs> เอาหมูป่าพ่อมา
โอเคเดี๋ยวไปวางเบ็ดกันต่อนะครับเดี๋ยวก็จะหาปลาเงี้ยไปเรื่อยลงตะข่ายลงมองแล้วก็ไปถึงที่วางเบ็ดก็นั่นแหละ
เออไม่ใช่ตก นี่ตกมือนี่
โอ้ยนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอีกเอ้ยยังไม่หมด
นะครับก็เป็นความอุดมสมบูรณ์อูเป็นไงรู้สึกดีไหม
รู้สึกดี มีความรู้สึกดีประทับใจ
วิถีชีวิตแนวเดียวเดียวกับคนลาวไหม
แนวเดียวแต่ว่าอาจ
โอ้โทษ
จะแตกต่างโดยการแบบเอามองมาไหลแบบจับไปเดี๋ยวนี้แหละงงเลย แต่ว่าถือว่าน้ำนี่อุดมสมบูรณ์แหงเลยแบบ
นั่นแล้ว
อืม
มีทุกอย่างเพราะมันเข้ามาลึกมัน
แมน
เขตป่าที่ชาวบ้านหากินได้ไงถ้าเกิดเป็นที่นู้นพี่ไม่แน่ใจแต่ที่นี่คืออาจจะแบ่งที่โซนที่ว่าอันไหนอนุรักษ์
อืม อืม อันไหนกินได้
อันไหนกินได้อันไหนควรที่จะแบบ ช่วงนี้เก็บไม่ได้ก็มีช่วงนี้หาไม่ได้ก็มีเขาก็จะแบ่งโซนๆไปเพราะนั้นแล้วไม่อดตาย
เออ เออ
เส้นทางการเดินทางไปปักปลากระทิงนะครับด้านหน้าคือเป็นห้วยที่คุณพ่อจะไปปักปลากระทิงนะครับนะให้น้องอูเดินตามไปแล้ว พ่อปักตรงนี้ใช่ป่ะ ปักตรงนี้เหรอ
อ๋อเพียแน่
ครับ
เนี่ยหน่อไม่ไล่
เอาดิ
ใหญ่มาก
เอาได้อันนี้คือธรรมชาติไหน
นี่ไง
เก็บเลย
ขากลับก่อนนู้นหมดเลย
เก็บได้หมดเลยตรงนี้หน่อหนึ่งไว้นะ
เออเออ เออหน่อไล่
มาแกงหน่อได้เลย
ลืมเก็บชะอมมันเนาะ
มีชมทิ้งชมในนี้ก็มีชมป้าเดี๋ยวก็เจอ
อ๋อไม่หนัก
เนี่ยมีหมดละ พ่อก็พ่อเอาอะไรวะเอากระถินเดี๋ยวเอาอะไรวะน่ะ
พ่อเอาอะไรคะ
โทษทีครับ
มานั่งตรงนู้นแล้วก็ปักลงตรงนี้
ไป อันนี้หมายเด็ดด้วยหมายในป่านะครับปลากระทิงหมายในป่าเนี่ยอ่ะดูครับว่า
มาแล้วเก็บเห็ดมาแล้ว
ผลการจะเป็นไงไหน
อันนี้
เหม็นขี้ว่ะ
แล้ว
เหม็นขี้ว่ะ
เดี๋ยวลงแล้วลงแล้วพี่
นี่อ่ะปักแล้วนะครับนี่ ก็ปล่อยไหลตามน้ำเลย เพราะมันมีที่นั่งโอ้ หลุดเลย
โอ้
มันไม่ใช่ปลากระทิงที่เป็นปลาขาวใช่พ่อ อ๋อหลุดว่ะ มัวแต่ดูสาวอูนั่งกงดากเลยไม่ได้ดูพ่อตกปลาเลย มันไม่มีที่นั่งมันไม่มีบอลนั่งดูชันมากดู
มันสั่นแหง
นั่งบนต้นไม้ได้วันนั้นโอ้
คือตกลงไปนี่ก็คือมีก้อนหินรองรับถ้าสลังที่ก้อนหินนี่ก็หมด
แต่ปลาหลายครับปลาหลาย
จะ
ได้แล้วปลากระทิงโอ้ย
ย
หลุดแล้วเหรอ
หลุดอีกแล้ว
มันผิดอ่ะ
เอา เปียกไปกองไหมวันนี้
ปลาทิงกินแล้วแต่หลุด มาดูเจแซบตกมั่งคุณพ่อตกแล้วมันหลุดบ่อย
มันหลุดก็หลุดค่ะ
กินมันฉลาดเมื่อวานพ่อตกมา มันฉลาดขึ้นน่ะ กินนะปลาเยอะปลาเยอะแต่เอาไม่ได้กินแล้วกินแล้ว เขาบอกผู้หญิงตกเบ็ดไม่ได้ปลาเราต้องผู้ชายเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ เชื่อพี่แน่
มันบ่มีความ
ขนาดผู้ชายยังไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรอ่ะ
จริงจังในชีวิตนะมัน
ต้องผู้ชายตก
เบ็ด
คนดูนั่งตาจะทะลุยังไม่เห็นปลา มันตกปลามันตอดตุ๊กตุ๊กแทนที่ตะวันมันนั่น โอ้โห มันด้างกับอะไรนั่นล่ะนั่นตะวันดิ โถ่ไม่เป็นเลยเนี่ย เป็นพี่นี่ได้ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวตกให้ดู
มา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 ตกค่อยๆเบิ่ง
นะคะ
ตกให้เด็กมันดูหน่อย
หาหายหมดแล้ว
ตกให้เด็กมันดูเลยนะครับดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว โอ้ย โถ่
เอาอย่าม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 า
ทีเดียวก็ได้แล้ว ทีเดียวก็ได้แล้วคือ
โอ้อยู่นั่นแหละ
ตกทีแรกก็ได้จริงไหมอูบอกก่อนจริงไหม
สามเทื่อ <laughs> เทื่อเดียวเทื่อเดียว
ก็บอกแล้วผู้หญิงอ่ะมันไม่หมานผู้ชายมันหมานเนี่ยบอกแล้วคือเอาผู้หญิงมาตกปลาได้ยังไงตกทีเดียวก็ตกได้พี่ไม่อยากจะโชว์เอง
จับให้ได้ก่อนค่ะอย่าเพิ่งโม้ค่ะเดี๋ยวมันจะหลุดไปค่ะ
เออ เออบ่ได้กินซ้ำ
โม้อยู่นั่นน่ะ
คือตกกี่ที
ได้ตัวเดียวทำเป็นโม้
พ่อ ได้แล้วนะ ได้แล้ว
เอ้ย อืม
เพราะตักทีตกทีเดียวก็ได้นี่คือฝีมือของผมไง
เออ
ทีเดียวก็ได้
ทีเดียวก็ได้แต่พี่อ่ะอย่าเพิ่งโม้เดี๋ยวปลามันจะหลุดไปคืนค่ะ
เออ
ตกให้เด็กมันดูนั่นแหละดูนะครับทุกคน
โอเคปลา
เด็กๆเห็นไหมสาวลาวเห็นไหมเคยเห็นปลากระทิงบ่
เคยปลาลาดบ้านค่อยนะ ไป
เนี่ย
อย่าคืออย่าคืออย่าคือ
พี่อันแน่ปลาลาด
แหมได้ตัวเดียวคุยทั้งวันอ่ะ
บ่ได้
ว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้วโมละโม
เพียนแน่โอ้
เป็นไง
ย
โมอยู่นั่นแหละเป็นไง
เกือบตกน้ำเลยดิดู
เป็นไง โมอยู่นั่นแหละ
บ่ได้ซ้ำ
ได้ไง ทุกคน
แต่รถไถโก้ที่
ผมปล่อยมันครับผมตั้งใจปล่อยมันวันนี้คือ
น้าพี่แน่บ่ปล่อยดอกพลาด
แม่ก็จะเข้ามือเนี่ย
บอกแล้ว น้องอู คือน้องอูเชื่อพี่หรือยังว่าโมแต่โม
โอ้ย
ปลาหลุดหลุดจริง
โอ้
พอได้ยังพอได้ยัง
ด้วย
โอ้ซักพี่แน่ตั้งแต่
พอได้เปล่า พ่อยังไงคือตกให้เด็กมันดูพ่อเขานี้เอาจริงเขานี้เอาจริงทุกคนตัวนี้เอาจริง
เขาฉลาดแล้วปลาฉลาดแล้ว
พอเขานี้เอาจริงพอเขานี้เอาจริงมาเอาหมดนะกินปลานี่ก็อิ่มแล้วไม่จะกินปลาฉันละกระทิง
มา
เมื่อกี้ได้เพราะมัวแต่โมด
ไม่ได้เอาไข่เนี่ยเอามาเนี่ยมัน
เอามาวางไว้ตรงนี้อย่าเพิ่งโม้ค่ะ
ลงไปข้างล่าง วะ
ไม่พอดีจะ
เออ
พ่อบอก
ให้คนดูดูว่าที่นี่มันปลามันเยอะไง
ดู
<laughs> พอมึงเศร้าเอาก่อน
เขาพวกมึงกลับไปเถอะกูไม่ได้ปลานะ โอเคตัวต่อไปคือเอาจริงแล้วนะครับ
โอเคเอามา
โอ้ยพ่อ
ว้ายเอา
อย่า
ให้พี่แน่เอาเข้าเอาเข้า
อย่าเพิ่งโม้ไปละ มานี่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 
คือตัวที่สองก็ได้เลยว่าต้องให้เด็กมันดู
พ่อก็ได้
พ่อมาดูให้ตัวใหญ่กว่ากัน โอ้ย คือบอกว่า
พี่แน่อย่าลีลาเดี๋ยวมันจะเป็นเสียว่าได้กินโอ้
เออน่าหนูถูรอแล้วเนี่ย
ย
มันกินลึกอ่ะโอ้ตัวนี้มันกินอย่างนี้แหละว่าแล้วมันนิ่งเลยอ่ะ
พี่แน่ มัวจะขี้โม
นะ โอ้พ่อใหญ่มากเป็นปลาไม่ใช่ปลาเหมือนของพี่นะเป็นปลาอีกแบบค่ะ
ป้า โอ้
พ่อขอดูหน่อยพ่อมาให้ดูโอ้โห
เอาแต่ไหนให้ตอนชอบไก่แฮเลยเลย
อุ้ย มันกินลึกทุกคนตัวนี้มันกินลึกมากเลยอะ
ป้า โอ้อย่าเอามานี่เสียวเสียวเอาไปพุ่นเอาไปพุ่น
ไม่เอาละคือมันกินลึกครับเดี๋ยวเอาปลาเอาก่อนมันลึกมาก
ไม่เอาอะไรอยู่นี่มานี่มานี่มานี่
เออโอ้
โอเคเอาปลาเอาก่อนครับ
โอ
ย
โมอยู่นั่นแหละ
เออ
เออ ค่อยโมทีหลัง
ตายแล้ว
เนี่ย พ่อหาลูกพ่อ
ว้า
พ่ออย่าจะทำให้คนดูตกใจผมก็ตกใจไปรอบแล้ว พ่อนี่แกล้งคนดูเรื่อยเลยคนดูเขาหัวใจยิ่งวายอยู่
เดี๋ยว
อันนี้มันกินลึกนะครับทุกคน
อ๋อบ้านน้องอูเอิญป่าตอง
ปลาตอง
อืม
พ่อเดี๋ยวต้องเอาออก
บ้านพี่เรียกอย่าแผะ
อย่าแพะ
เดี๋ยวต้องเอาออกก่อนนะครับนี่คือมันกินลึกมากคือเราเอาออกไม่ได้ไง
โอเค
นะครับอันนี้เป็นวิธีของการหาปลาครับไม่ว่ากันนะครับมันคืออาหารเอาใส่ไปก่อนเดี๋ยวมันหลุด
ไม่แล้วโอเคเอาคืออาหาร โอ้ยพอละพอละพออบละ
มดดูเลยนะ
ค่ะ ค่ะอย่าโม้ยนะคะ
ตกปลาเด็กมาดูเลย
บอกเมื่อกี้
เฮ้
บอกแล้ว
ย ฟางตะขี้โม
เออนั่นแหละ
โอ้
เจ้าชายขี้โม้
ย
อะไรวะเนี่ย
ทั้งขี้โม้ทั้งแบบโอ้ย
เหมือน
คือกำลังจะดึงขึ้นมาไอ้เมื่อกี้เนี่ยไม่
คือที่มีปลาตัวเดียวแหละที่โง่บริกิน <laughs> ที่โง่หลุดมาติดเบ็ด
เมื่อกี้พี่จะทำว่าพี่จะทำเนี้ย พอดีโชคดีมันปลาไม่ตรงปากไงไม่งั้นแล้วพี่เอาปากไงปั๊บ
เออ เออ
ไว้เงี้ยเลยอ่ะ
เออ
อย่าได้กระเด็กเอาเนี่ยนะ
จะไม่ทัน อะไรวะเนี่ย
พร้อมแล้วนะเนี่ยอย่าได้
เออ
ก็เราจะคุยหน่อยจะได้ตัวที่3โชว์หน่อยไปมาได้ตัวเดียว
พี่ได้เดี๋ยวเท้าหนุนล่างขึ้นมาเร็วแล้วโยนลงไปโน่นแล้ว
ไอ้ว่ามันอยู่ข้างล่างทางไงวะเนี่ย คือ
โม้อยู่นั่นแหละ
ตัวมันเล็กไปบอกก่อนทุกคนครับ
ตัวเล็กอีกแล้ว
ผมบอกแล้วตัวมันเล็กปลาแบบนี้คือให้มันเป็น
เออ
ตัวเดิมเมื่อกี้กัน
โตๆก่อน
เอออ่ะ
ถ้า ตัวแบบนี้ผมไม่กินผมกินตัวใหญ่ๆโอเค
คือไอ้แน่บ่มักของเด็กๆมักแบบ
พี่ชอบใหญ่ๆ
เออ
ถ้าไม่ใหญ่พี่ไม่เอาเอ้ยไม่จับไม่ตกพูดผิด
ลีลาปากบ่ใหญ่
ดู
พี่ชอบใหญ่ๆ
อย่างหมวกก็อลังการแล้วอ่ะ
เออ เออ แบบเฮ็ดหยังต้องเกินบ้านเกินเมืองเพิ่นนะคือแบบคือบ้านคือเมืองบ่เฮ็ด
ของมด คือแบบใหญ่ใหญ่ไอ้ใหญ่
มา
เห็นป่ะ
อ่ะรอ
พี่ชอบของใหญ่เล็กไปไม่เอาทุกคนมันเล็กไปนะ
อ่ะรอค่ะทุกคนรอค่ะรอเออมาอุ้ย
ตัวใหม่ตัวใหม่ พี่ว่าตัวที่4พี่จะตกน้ำไปแหละพี่ดูดิ
เออ <laughs> ไกลละไกลละอีกนิดนึง
ใกล้ได้ใกล้จะตกน้ำแล้ว
เออ
เดี๋ยวตัวนี้เล่นสไลเดอร์ได้เลยนะ
อืม
เดี๋ยวตั้งท่าใหม่ตั้งท่าใหม่
อ่ะ โอเคท้าไหม
ท่าใหม่ได้
ท้าเด้อทุกคนเด้อบันนี้เด้อสิได้บ่
ก่อนนะ
ต่อแล้วต่อแล้วนี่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 
โอ้โหเอาแล้ว
นี่
ไม่ใช่ปลากระทิงเป็นปลาขาว
ดูการต่อแล้วเนาะ นี่นี่ว้าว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 
ใจเย็นๆ ไม่เคยตกปลาหรอก
กูคิดว่าลิ้นคิดว่าลิ้นลำวง พี่อันเนี้ยยะ
น้ำไม่รู้ใช่ไหม
จะ ย้ายมาหลุด อีกละ
คือตัวนี้มันเก็บไว้สักตัวเถอะเพราะว่ามัน
เออ สิบ่ได้กินละ
จะไม่ได้กินกับข้าวนะนี่ทุกคน ฝีมือผม
นี
ตัว่นี้เก็บไว้ดูได้สักตัวเพราะว่า
เออ
เดี๋ยวมันจะไม่พอกินอ่ะใส่ก่อน
โอเคมา
นี่
เออเออ
บอกแล้ว
นี่
ว่ามากับใครอ่ะ
เออ
อยู่กับพี่ไม่มีคำว่าอดตายจ้ะ
เออ
แต่อดอยาก
อดอยากปากแห้ง ปากนี่บ่แห้งเนาะเพราะมี น้ำดื่มตลอด
เอามาเหยื่อไม่มีแล้วครับอันนี้เป็นเหยื่อชิ้นสุดท้ายพอดีคุณพ่อน้องมดแบ่งเหยื่อไปแล้วเราก็ไม่ได้เอาไส้เดือนมาเยอะใช่ป่ะเราคิดว่าปลาเนี่ยเอาไปปักแล้วมันก็ไม่เยอะไงปรากฏว่าปลามันเยอะมาก
แม่น
แล้วมันก็ยิ่งตกมันก็ยิ่งฉลาดนะครับอันนี้คือถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปหาน้องมดน้องมดบอกว่าตรงนั้นปลากินดีเราอาจจะไปตกตรงนั้นอีกหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าปลาหลายอยู่
เราก็จะทำกับข้าวกัน
วางไปนี่กินนะเนี่ยดูรากเนี่ยรากเนี่ย
เออเออ
รากนะครับ แต่มันไม่ยอมกินอ่ะมันแค่ดุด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  เนี่ย ไม่ได้เดี๋ยวเราจะย้ายหมายไปตรงนู้นครับแล้วก็ไปดูปลาน้องมดตะโกนว่าปลาได้เยอะอยู่ ครับอันนี้มันลากแต่ว่ามันเหมือนปลาแบบปลาซิวปลาสร้อยไม่ใช่ปลากระทิงแล้วอ่ะ
อืม
มันก็มีอยู่มันลากอยู่ เนี่ยนะครับมันตึงนะเนี่ย
เอออ่ะ
ตึง นะ
หนึ่ง
โอ้ หมดจริงๆเนี่ยมันฉลาดมากเอ้า
ไป เออ หมดแล้ว
โอเคไปดูน้องมดครับว่า
ได้เยอะบ่
ได้ปลาเยอะไหมเห็นแกตะโกนว่าตรงนั้นปลาเยอะมากนะครับตรงนี้ไม่มีเหยื่อนะครับเดี๋ยวย้ายใหม่ครับผมได้3ตัวนะครับตกตรงนี้
โอเค <laughs> ไป
เราย้ายหมายมาดูน้องมดตกมาครับน้องมดตะโกนว่าได้แล้ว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 ไม่ได้แค่ตัว
ตามให้ดี
ไปดูก่อนไปดูน้องมดดูได้จริงไม่จริงวะทางยากมาก
หมดขึ้นทางไหนนี่
มาลงมาทางนี้ลงมาที่กระเป๋าอ่ะ
นั่นแหละก็ค่อยลงมาโอ้ ลื่นมากครับ
เดิน
โอ้ระวังระวังระวังอูคำ
ฮะ
ค่อยๆลงกระเป๋าแล้วก็ค่อยจับไม้ไผ่น่ะให้พ่อพามาช่วย
อ่ะ
ก็เดิน
ระวังเบ็ดระวังเบ็ด
เอาไปก่อนเราปลาไปด้วย พอได้เยอะเปล่า
เยอะอยู่ไม่เหมือนพี่แน่ ได้แล้วหลุดตลอด
หลุด
ที่ไหนได้มาเป็นถุงอะคนดูเขาเห็นอยู่ได้ประมาณ30 กว่าตัว
ตัวหมดแล้ว
ไส้เดือนไปไหนคะ
ไส้เดือนหมดแล้วพ่อ
แล้วค่ะ
ฮะ
พ่อหมดยังหมดแล้ว
หมดแล้วไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่
กลับกันพ่อกลับพ่อกลับมันหมดแล้วพ่อ
อ้าว
มาน้องอู
หมดแล้วจะลงไปทำไมเราก็ขึ้นมาดิ
น้องอูมานี่
เอาปลามาโชว์ลึกสักทีดิโอ้โหดูเส้นทางหนูต้องเดินลอดใต้ไม้อะ พอได้ถึง30 ตัวเท่าผมอ่ะ
พ่อติดลมพ่อบอกว่าอยากใส่อยู่
ของผมก็กินดีมากมันบรรยากาศดีแล้วก็เย็นแล้วก็ปลากินไม่หยุดเลย โอ้แค่นั้น5 ตัว
5 ตัว
5 ตัวพี่ได้30 ตัวเทียบกันไม่ได้เลยอ่ะ
30 ตัวนี่คำโม้นอกนั้นมีตัวเดียวค่ะ
หลุดไป30 ตัว
หลายตัว
เหลืออยู่3 ตัว
ลงได้พี่แน่มา
มานะครับเดี๋ยวลงไปด้านล่างครับมันชันมากแล้วก็เดี๋ยวจะไป นั่งเป็นเพื่อนคุณพ่อได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปนั่งจิบไวน์ท่ามกลางบรรยากาศที่แบบ ไวน์ขาวก็ต้องมาครับ
น่า
ไหนของพ่อมาโชว์ดิของพ่อมาโชว์
อ๋อ
ไหน ไหนดิ
ก็เอาไปไว้กับเพื่อนแน่เยอะนี่เลย
เรียกอยู่นั่นแหละ เรียกอยู่นั่นแหละ นะ
เออ
อันนี้คือรวมตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม
บอ
ไม่ใช่ค่ะ
พ่อ
กินเหยื่อหมดแล้ว
มาแล้ว
พอแล้วเหลือให้มันโตบ้างก็ได้พ่อ เก็บให้มันโต
หลุดไปเยอะปลาตองเยอะมากเลยพี่หลุดไปหลายตัวเลยค่ะ
รอ เอางี้เดี๋ยวตกปลาไปด้วยเดี๋ยวพ่อ ให้ปล่อยสาวๆไปเล่นน้ำใส่กระจกร่อนตรงนี้สองสามทีเดี๋ยวผมเอาน้ำแร่มาให้พ่อกินนะแต่พ่อต้องทำจอกนะ ได้ตามนั้นแหละเดี๋ยวพ่อไปทำจอกเดี๋ยวปิดคลิปกันนะครับตกปลานี่มันมากครับอย่าลืมหมายนะครับหมายนี้ครับหมายในป่าบ้านน้องมดนะครับทุกคน
โอเค โอเค
คุณนะเนี่ย พ่อ คุณมันจะเป็นจอกใส่อะไรทุกอย่างเนี่ย จอกใส่น้ำแร่ใช่ไหมพ่อ จอกใส่น้ำแร่เนาะ แน่ ถ้าทางจะกลับไปตรงทาง ทางนี้มันก็ว่าชันแล้วมันมีทางเดินอยู่แล้วนะ เดี๋ยวจะถล่มน้ำแร่ดู ให้อูโดนน้ำทีนี้ เจ้าเป็นลิงเหรอเจ้าโหดถ้าไม่กลัวไม้หักเนี่ย เพราะถ้าลงน้ำนี่คือ
ได้
พ่อใส่กระจกอกเลยนะ อูไม่อยากใส่กระจกอก อย่าไปช่วย
เอา
เป็นนางแบบดูนางแบบดูนางแบบนางแบบลาวครับโกอินเตอร์ครับทุกคน มาโหนต้นไม้อยู่ในป่าที่แม่สอดครับ
กี้ลืมแท้จริงต้องโหดแล้ว
พัว สอนมดมาด้วยดิ
ขออีกเดือนหนึงเนาะ
ดูนางแบบจากลาวเขาถ่ายรูป
ลงมานี่
ว้าวต้นไม้งอเลยโอ้โห
บัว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  บัว
ให้ว่างงานไม่ได้เลยจ้องจะแบบหากันอยู่นั่นแหละ
ต้นไม้จะหักก็ค่อยลองรู้เนี่ย
คือเรารู้แล้วว่าใครเป็นคนทำลายป่าไม้ <laughs> เราได้แล้วเราเจอแล้วเยอูนี่เอง
ต้องหาทางขึ้นนะบัดนี้กลับทางเก่าบ่ได้
เดี๋ยวเราจะกินน้ำแร่กับคุณพ่อครับแล้วเราดูทางเราเดินทางกลับนะครับเนี่ยรับรองว่า จะมีคนได้อาบน้ำหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอชมนะครับน้ำแร่มาแล้วครับอยู่ที่หมวกด้วยเห็นไหม อันนี้อันทัวร์เอามาพร้อมแล้ว
คิดว่าตัวเองเป็นนางแบบกันแล้วกัน
ปวดหัวว่ะ ก็ เดี๋ยวเราจะล่ำลาบรรยากาศการ มา ตกปลากระทิงกับคุณพ่อนะครับตอนนี้ก็คือเหนื่อยมากเลยต้องพักเบรกด้วย น้ำแร่นะพ่อเนาะไม่เติมพลังนี่ไม่รู้อันนี้พ่อว่าอะไร
สิ
สิอะไรวะเดี๋ยวให้เจ้าที่ก่อนครับนิดนึงจึ้งจึ้งสาวๆไปเก็บหน่อแล้วปล่อยเขาไปพ่อวัยรุ่นเราคุยกันนะพ่อนะครับนะขอบคุณคุณพ่อน้องมดมากครับที่มาเป็นคนนำทางเป็นพรานเป็นคนพามาดูใหม่หาปลาที่บอกเลยครับว่ามันถูกใจมาก ขอบคุณน้องอูครับที่มาเป็นตากล้องก็ช่วยทำกิจกรรมให้กับ ผมแล้วก็ คนที่นี่นะครับแล้วก็น้องมดสาวลูกกินแซ่บเลยครับที่พาคุณพ่อมา พาผมมาหาปลาเนี่ยโอ้ยโดนเป็นที่จอกเดี๋ยวพูดไม่ถูกเลย เป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับทุกคน ชื่นใจไปแล้วครับกลับไม่ถูกแน่เลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับไปที่กระท่อมครับ
ปาทู
น้องมดนี่ใช้มือที่5เก็บหน่อ บ้านผมเรียกว่าส้นเท้าครับ
ไม่ใช่ บ้านอูอีส้นตีน
<laughs> ปลากระยอเรียกว่าอะไร
ขอเด้
ทอเดะ
ขอเด้สะ
โหดูใช้ตีนเก็บหน่อเกิดจากทพทำไมก็ไม่เคยเห็นขนาดนี้เลยครั้งนี้ครั้งแรกเลย
ไหวเลยค่ะ
สาธุ
ไม่ได้ไปเลย
โอ้ แสดงว่า รวยเพราะการกินหน่อจริงเพราะดูแล้วเธอไม่มีการสะดุดเลย
มาแล้ว
หน่อที่ประเทศลาวหายไปก็เพราะน้องอูคำคนเดียวครับนะแจ้งข่าวให้ทราบ สวยไหมอูอุ้ยทำไมหน่อมันเยอะขนาดนั้นนะอู
พอแล้ว
หนูเอาไปขายได้นะอู
ที่จริงอ่ะยังมีตรงนู้นอยู่แต่ไม่เอาแล้วพอแล้ว
ไหน
ให้มันเจริญเติบโตบ้าง
แต่ถ้าเกิดมดไม่มาด้วยต้นเดียวก็ไม่เหลือจ้ะ คนนี้เขารวยจากการขโมยหน่อที่ประเทศลาวไปขายจ้ะ
ดีแล้ว เอาจากนี้แล้ว
อันนี้เขาจะเก็บไปขายต่อที่กาดแม่ฮ่องสอนจ้ะ
แม่แล้ว
นะอันนี้คือกับข้าวของน้องอู
กูทำคอนเทนต์ไงสาวลาวหานอไทยขายในไทย
หน่อไทยนี่มัน
พอดีกินข้าวฟรีไอ้แน่ก็สบายไม่ได้เสียเงินนี่
หน่อไทยนี่ มันแซ่บน่ะกลัวจะลงเสน่ห์หน่อไทยแล้วก็ไม่กลับบ้านกลับช่องเดี๋ยวจะมีคนร้องไห้อยู่สป.ลาวนะ
เออร้องไห้ดีใจได้ที่ไฟบุมา
นะครับนี่คุณพ่อกำลังทางให้เดินทางกลับนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บ หอยเชอรี่ไปตำส้มตำครับเป็นกับข้าวเป็นอาหารมื้อ เช้ากลางวันเย็นวันนี้ครับเพราะผมยังไม่กินข้าวเลยแสบท้องมากเมื่อกี้กินน้ำแร่เข้าไปโอ้ยรู้สึก ท้องไส้มันปวดครับเดี๋ยวเราไปดูการทำอาหารกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเก็บหอยนะครับ ซึ่งจะเป็นวัตถุดิบในการทำส้มตำนะครับ อันนี้คือจะเป็นส่วนผสมของส้มตำที่ว่า ใช้หอยนะครับ คือในลาวนี่เขากินหอยขมนะครับ หอยเชอรี่เขาจะขายในตลาดเช้าหรือไม่ตลาดเยอะมาก อะไร
ร้อน
ใช่วันน้ำมันจะร้อนใช่ไหม
คนไม่เคยลำบากกันอย่างนี้แหละ อ่ะน้องมดมา
นี่ไง คนไม่เคยลำบากก็อย่างนี้แหละ
ไม่ใช่พี่
พูดแต่พี่แน่แหละ
มันลงมาสิ อย่ารู้ถึง
พี่ก็ไม่เคยลำบากพี่ก็ไม่เคยลงน้ำจ้ะ เอาแค่พอกินนะน้องอูไม่ต้องไปขายนะเห็นหลวงพ่อบางเขาขายเยอะไม่รู้ว่าคนที่เก็บไปขายแล้วน้องอูหรือเปล่า
ไอ้โอ้แก้มไปขายส่งให้เขา
เหรอ ก็เราจะเก็บแค่แปลงเดียวพอแปลงเดียวก็น่าจะพอกินแต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงหอยนะมันจะเป็น ไอ้คล้ายๆกับมันจะเป็นศัตรูของต้นข้าวอ่ะมันจะกินพวก ใบข้าวกินพวกส่วนประกอบของต้นข้าวทำให้ข้าวเนี่ยไม่เจริญเติบโตใช่ไหมเนี่ยก็คือเวลาเนี่ย คือมันจะมาไข่อย่างเงี้ย เห็นไหม ใช่มันช่วยกำจัดศัตรูข้าวไง
เออเขาเป็นศัตรูกับหอยเนาะ
พี่เป็นมิตรกับหอย <laughs> เพราะพี่ชอบกินจ้ะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะน้องโอทะเลาะกับพี่เลยนะบ้านแตกนะ น้องมดชอบไหมจ๊ะ
ฮะ
ชอบกินไหมจ๊ะ
ชอบค่ะหอย
เออชอบหอยมดมันได้อ่ะ
ชอบทุกอย่างแหละหอย
ทุกวันนี้มดไม่มีแฟนก็เพราะนี่แหละมดชอบหอย